ห้องน้ำเป็นหนึ่งในห้องที่ถูกใช้งานเป็นประจำ ส่งผลให้มีสิ่งสกปรกเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าห้องอื่นๆ หลังจากใช้งานไปสักพักก็อาจจะเริ่มเป็นคราบเหลือง ซึ่งอาจกลายเป็นคราบฝังแน่นและขจัดออกไปได้ยาก คลิปนี้ขอนำวิธีการขจัดคราบเหลืองเหล่านี้ให้หมดไป พร้อมคืนความขาวให้ห้องน้ำมาฝากกันค่ะ ด้วยวิธีการง่ายๆ จากสิ่งของใกล้ตัวค่ะ วิธีการแรก ใช้น้ำอัดลม คราบเหลืองจะถูกขจัดออกไปได้ง่ายๆ แค่เทน้ำอัดลมประมาณ 1.5 ถ้วยตวงลงไปในโถชักโครก หากคราบอยู่ด้านนอกโถ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำอัดลมมาเช็ดแทน จากนั้นปล่อยทิ้งไว้อย่างน้อย 1 ชั่วโมง ก่อนจะใช้แปรงขัดเบาๆ แล้วล้างออกให้สะอาดค่ะ วิธีการที่ 2 ใช้เบกกิ้งโซดา ผสมน้ำยาทำความสะอาด 1/3 ถ้วยตวงกับน้ำเปล่า ใช้ผ้าชุบน้ำยาแล้วถูให้ทั่ว เสร็จแล้วก็ใช้น้ำล้างออกให้สะอาด จากนั้นผสมเบกกิ้งโซดากับน้ำเล็กน้อย พอให้เป็นสครับที่ข้นและเหนียว เทลงไปในอ่างอาบน้ำ พร้อมกับใช้แปรงขัดค่ะ วิธีการที่ 3 ใช้กระดาษทราย ล้างฝาชักโครกให้สะอาด อย่าให้มีคราบอื่นหรือสิ่งสกปรกหลงเหลือ จากนั้นเทน้ำลงบนกระดาษทรายเล็กน้อย เพื่อให้ขัดลื่นและไม่มีรอยขีดข่วน แล้วก็ใช้ผ้าเปียกบิดหมาดๆเช็ด จากนั้นก็นำแว็กแบบครีมมาถูฝาชักโครกให้ทั่วอีกรอบ เพื่อให้เพิ่มความเงางามค่ะ วิธีการที่ 4 น้ำส้มสายชู โดยนำน้ำส้มสายชู เพียงแค่เทลงไปในโถชักโครกประมาณ 3 ถ้วยตวง แล้วใช้แปรงขัดๆถูๆให้ทั่ว คราบเหลืองก็จะหลุดออกอย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีค่ะ 5. ใช้ผงบอแรก นำผงบอแรกประมาณครึ่งถ้วยตวง ผสมเข้ากับน้ำส้มสายชูเล็กน้อย จากนั้นคนจนเป็นครีมเหนียวข้น แล้วรีบป้ายบนคราบก่อนที่ครีมจะแข็งตัว พร้อมกับทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที แล้วค่อยนำแปรงขัดและล้างคราบออกให้สะอาดค่ะ 6. ใช้น้ำยาฟอกขาว เทน้ำยาฟอกขาวลงไปในโถส้วม หรือบริเวณที่เป็นคราบสกปรก ทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง หรือรอจนกระทั่งคราบค่อยๆจางหายไป แล้วค่อยกดน้ำทิ้ง ก่อนจะล้างให้สะอาด พร้อมกับกำจัดน้ำยาฟอกขาวออกไปค่ะ วิธีการที่ 7 ใช้มะนาว เนื่องจากน้ำมะนาวมีสภาพเป็นกรด ฉะนั้นต่อให้คราบหนักฝังแน่นก็ล้างออกได้ โดยผ่ามะนาวออกเป็น2ซีก แล้วเอามะนาวไปถูบนคราบโดยตรงได้เลย สามารถใช้วิธีนี้ทำความสะอาดได้ทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้า อ่างอาบน้ำ รวมไปถึงชักโครกค่ะ